คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาล่ะท่านผู้ชมครับนะอยู่ช่วงบ่ายมาลุยกับมวยไทยดีกว่าแชมป์มวยไทยนะเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราโอ้โหเอ้ยเล่นกันที่40 บาทแล้วกันสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่ากฎระเบียบเกม มีอะไรบ้างมี wild มี scatter แล้วก็มี ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงนะท่านผู้ชมครับนะ อันนี้อะไร feature fight feature นักสู้นะท่านผู้ชมครับแล้วก็3 scatter ขึ้นไป ได้รับ8 free spin 12 free spin 15 free spin นะแล้วแต่ scatter ที่เราจะได้นะ เดิมมี playline ทั้งหมด20 playline นะสำหรับเกมนี้มา เริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับเกมนี้ โอเค รอบก่อนก็เท่าทุนนะไอเกมหมูทองนะท่านผู้ชมครับนะ110 บาทว่ะ มวยคาดเชือกมวยคาดเชือก เฮ้ย410 บาทมาแล้วว่ะ scatter เกือบเข้านะท่านผู้ชมครับนะ โอเค อ๋อ ถ้ามันอยู่มุมแล้วมันจะปล่อยมาเป็นแบบนี้เหรอ Nice ผมว่าเล่นไปที่โอ้โหเหี้ย200เลยว่ะท่านผู้ชมครับนะลองเล่นสัก200ไหมสัก 4,000 นะท่านผู้ชมครับนะ มา เฮ้ย โอเค600 บาท Nice ลองดูครับท่านผู้ชมครับนะเผื่อได้แตกแจ็ครางวัลแจ็คพอต ถ้าไม่แจ็คพอตก็นั่นตามนั้นฮะท่านผู้ชมครับนะเงินหายแน่นอน800 บาทว่ะว้าว ไหลมา โอ้โหเย้ย มวยเรา สวยๆ200ว่ะ ต้องเข้า feature นะเข้า scatter เท่านั้นว่ะท่านผู้ชมครับรูปแบบแบบนี้แล้ว nice นี่ 1,050 บาทว่ะโอเคยังดีแต่หายไปแล้วนะ หายไวอยู่ โอ้ scatter เข้าดิ ขายอีก1,000ครับท่านผู้ชมครับ อีก1,000นะ ถ้าเราไม่ได้ก็คือจบ ไหลขึ้นบนสวย nice ได้มา 1,250 ครับท่านผู้ชมยังดี ต่อได้อยู่ เหลือ8หมุน scatter ไม่เข้าวะ โอ้พอครับท่านผู้ชมครับนะไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลยว่ะเล่นที่40 บาทแล้วกัน โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยฮะ290 บาท5แถวนะท่านผู้ชมครับ แม่งเอ้ยไม่เมื่อกี้ไม่ได้วะ ไม่ได้วะโอเคเข้าได้อยู่120 บาท รอ scatter นะท่านผู้ชมครับสำหรับมวยไทย big fight ของเรา โอ้รู้เรื่อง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 ไหลมา ได้240 บาท Feature ว่ะรูปแบบ feature ก็ดีนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับตัวมวยไทยที่ออกมาแล้วแยกออกมาเป็นตัว Y นะสำหรับเกมนี้ น่าย210 บาทอีกรอบ ตอนนี้ 9,800 แล้วท่านผู้ชม เจี๊ย ไม่น่ารอดว่ะเกมนี้ scatter จะออกหรือเปล่าต้องรอดูนะ500ไปแล้วว่ะ โอเค80 บาท <laughs> เฮ้ยจ่ายอย่างดี จ่ายอย่างดี220 บาท ไป ยังดี แน่นๆไป น้อย230 บาทอีกรอบนึง ตรงกลางสวย แต่มันได้แค่40 บาทเองบาทท่านผู้ชมครับนะโอ้โหดูดิเห็นปะ มา3ตัวสวย240 บาท ต้องรอตัวมวยไทยออกมาเยอะๆนะท่านผู้ชมครับนะ โห scatter แทบจะไม่ได้ออกเลยว่ะ160 บาท ลงล่าง nice 130 บาทโอ้โห เจ็ดเป็ด130 บาทมา scatter เข้าแล้วท่านผู้ชมครับนะ มาดูกันเอาล่ะเริ่มกันเลยสำหรับมวยไทย8 ฟรีสปินนะท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าจะได้อะไร มีล็อกมีอะไรไหมไม่มีครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ออกครับเหลือ4หมุนสุดท้าย ยังไง กระแทกมา combo วายว่ะ โอ้โห combo วายว่ะเฮียแล้วเพิ่งมาตอนนี้ เฮ้ย สุดท้ายครับท่านผู้ชม nice โอ้โหเฮีย280 บาท โอ้โหได้มาทั้งหมด530 บาทครับท่านผู้ชมครับคุ้มไหมเนี่ย เฮีย โอ้ เกมหน้าดีกว่าท่านผู้ชมครับเกมย้ายเกมย้ายเกมย้ายเกมเกมนี้พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ มาไวไปไวนะสำหรับค่าย PG นะท่านผู้ชมครับนะอยู่นานเดี๋ยวเงินหมด <laughs> ไปแล้วครับผมนะบ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไปเจอเกมหน้าแล้วกันนะ